เวลาที่เราได้เงินมาเนี่ยเราต้องใช้จ่ายให้มันชาญฉลาด ทำให้มันใหญ่ก่อนแล้วค่อยเก็บเกี่ยวทีหลัง นะ เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นเริ่มจากหนึ่งมีทักษะการขายเพื่อมีรายได้มากขึ้น พอมีรายได้มากขึ้น เราก็จะมีเงินเหลือมีเงินเหลือเราก็อัดเข้าไปในธุรกิจเรา ก็จบแหละ มันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะการทำธุรกิจ แต่ถ้าเราไม่ฝึกฝนการขาย ไม่มีใครช่วยคุณได้ แล้วคุณลองคิดดูนะเนี่ย ยกตัวอย่างพวกเรามาทำ Droprich เนี่ย มีคนลงทุนให้ สินค้าก็มีแอปก็มี ระบบก็มีทุกสิ่งอย่างช่วยหมด คุณทำธุรกิจแบบคุณไม่เสี่ยง คุณทำธุรกิจแบบคุณไม่มีต้นทุน คนที่เขาไม่ตื่นเต้น เขาป่วยหรือเปล่า ป่วยหรือเปล่าเอาจริงๆผมถาม คนที่ทำธุรกิจ Droprich แล้วไม่ตื่นเต้น คือคุณป่วยหรือเปล่า ผมอยากรู้ ว่า คุณสามารถขายของ สร้างทีม สอนทีมขายโดยที่คุณไม่ต้องมากังวลว่า กูจะมีของขายไหม จะมีคนส่งของให้กูไหม กูจะได้เงินไหมธุรกิจถูกกฎหมายไหมคือแม่งมีทุกอย่างให้หมดแล้วแล้วแบบ คุณแม่งไม่มีต้นทุนอะไรเลยไม่มีแต่ค่าเน็ต แล้วถ้าคุณไม่ใช้โอกาสตรงนี้ เพื่อยกระดับสถานะทางการเงินของตัวเอง แล้วถ้าสมมติถ้าคุณไปไปไปก่อร่างสร้างเองแล้วต้องใช้ทุนเนี่ย มันจะไม่ปวดหัวปวดกระบาลไปกว่านี้หรอ ฮะคุณลองคิดดูดิ อย่าลืมว่าคุณไปทำที่ไหนคุณก็ต้องขายอยู่ดี คุณก็ต้องสต็อกนะ คุณก็ต้องลงทุนนะ คุณต้องมีการส่งนะคุณต้องมี ค่าโกดงโกดังคุณต้องมี fixed cost หาเหวเต็มไปหมดนะ แต่ที่เนี่ย คุณได้ห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนยังไม่สามารถถีบให้ตัวเองมีได้หลักแสนหลักล้านได้คำถามคือ พวกคุณเอาเงินไปทำอะไร พวกคุณเอาเงินไปทำอะไรกัน นะ บางคนก็ยังมี mindset เหมือนพนักงานประจำคือมาทำที่นี่เพื่อที่จะหาเงินไปไปใช้หนี้ มันก็ไม่ได้ผิดแต่ คุณจะรวยจากการใช้หนี้ไหมอ่ะก็ไม่ ไม่เลย ไม่มีทางรวยจากการใช้หนี้แน่นอน คือคุณสนใจแต่หนี้อ่ะ แต่คุณไม่ สนใจ เครื่องผลิตเงิน